เอ้ยให้ตาย ไอ้ยายเจ้าหญิงนั่นมันจะต้องให้โดนลักพาตัวอีกสักกี่รอบกันวะหัดขัดขืนป้องกันตัวเองบ้างได้ไหมเนี่ยวันๆเดินแลดอย่างเดียว ต้องลำบากไปช่วยทุกรอบเลย เออเออหวัดดีนี่ลุงหนวดเองนะจ๊ะ แบบว่า อารมณ์คนมันอยากจะกรึบสักหน่อยอะนะก็เลยแอบโดดมานั่งจิบเบียร์สักนิด <laughs> ถ้าไม่เมามันไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรเลยอะดิ จะว่าไปก่อนหน้านี้ถึงจะกินเห็ดอัพชีวิตไปแล้วก็ตามแต่มันก็ตายด่านสามซะงั้นน่ะ แต่ว่าเอาจริงๆไอเห็ดอัพชีวิตเนี่ย รสชาติแม่งหมาไม่แดก ไอเห็ดเนี่ยนะ คือไอเห็ดนี่มัน รสชาติห่วย แถมกลืนยากอีกต่างหากจะคายทิ้งแม่งก็ไม่ได้ แล้วก็ เอ่อยังพวก ด่านทางกระโดดสูงๆอะไรเนี่ย มันวิ่งได้ที่ไหนกันเราวะจะรีบจบเกมไปไหนกันน่ะไม่ต้องวิ่งมากก็ได้ เอาแบบง่ายๆก็ว้าไปเลยก็ดีนะ ง่ายกว่ากันตั้งเยอะแถมท่อที่ดูเหมือนแค่กระโดดเข้าไปแล้วมันว้าออกมาง่ายๆเนี่ยแต่ข้างในเนี่ยยังเละทุเรศเลยนะขอบอกท่อส่งขี้ชัดๆเลยอ่ะ โคตรจะอีเลย เออ ได้ที่แล้วหรือยังวะเนี่ยกลุ่มๆละ อ่า เออจะว่าไปแล้ว เออ อืมนานๆทีมันก็แบบว่า ไม่ไปดื่มไปกรึบกับเพื่อนบ้าง อารมณ์แบบสังสรรค์กับเพื่อนเก่าอะไรเงี้ย ตอนสมัยยังหนุ่มก็ ตอนนั้นก็ทำงานขยันขันแข็งอยู่นะมงอิดได้เต็มที่แต่ว่าพออายุปูนนี้แล้วพอมันแก่ขึ้นมา คงจะไปโมงอิดไม่ได้แล้วหัวแตกตายห่ากันพอดีสมัยนั้นกูทำไปได้ไงวันเนี่ยเวลางานนี่ก็ช่วยกันแบบว่าสองคนแบบสู้โว้ยอะไรเงี้ย อืม แต่ถึงกับมีมาริโอคาร์ดออกมามันก็ ให้ตายดิ มานั่งขับรถแข่งกันแบบเนี้ยแล้วเลือกจะไปช่วยเจ้าหญิงจะเอาไงกันแน่วะ ไม่เข้าใจเลยโว้ย เออแล้วที่ผ่านมานี่มันอะไรอ่ะให้เป็นอดีตเหรอเอาที่มึงสบายใจเลยแต่แม่งไอ้เจ้าหญิงนี่ก็ริ้วรอยเพิ่มขึ้นมากเลยนะเนี่ย จนถึงทุกวันนี้ก็ไม่ได้มั่นหมายอะไรกันเลย อืม ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องแต่งงานเลยนี่มัน friend zone ชัดๆก็พูดเรื่องนู้นเรื่องนี้มามากมายก็เพราะว่า เพราะว่าแก่แล้วละมั้ง เพราะอายุปูนนี้ก็เลย ได้แต่นั่งถอนหายใจ นั่งปิ้งเห็ดจิบเบียร์ไปวันๆน่ะ อืมเอาเนี่ยแหละนะ ถ้าน้องๆหนูๆโตแล้วอย่าเอาลุงไปเป็นเยี่ยงอย่างเด็ดขาดเลยนะ เข้าใจไหมใครเอาลุงเป็นเยี่ยงอย่างแม่งไม่รอดสักราย และแม่งจะมีอยู่ด่านนึงที่ต้องไปอยู่ในท่อแบบ กลิ่นเนี่ยแม่งมาเต็มเลยแทบจะอ้วกอะ โคตรทรมานอะ แล้วแถมเวลากินเห็ดแล้วตัวโตใช่ไหม คือมันไม่เกี่ยวกับร่างกายอะ แต่แม่งเหมือนท้องจะระเบิดอะเข้าใจปะวะ แม่งเอ้ยอารมณ์คงเหมือนวันที่ผู้หญิงเป็นเมนนะมั้งแถมแม่งมีเสียงตะดึงด้วยนะ ตะดึงเฮียอะไรก็มึงขอนั่งพักอีกสักนิดก็แล้วกันนะมัวแต่ไปโดดมงอิดเหนื่อยก็เหนื่อยหัวแม่งก็จะแตกให้ได้เลยแล้วกินเห็ดนี่กูต้องตัวโตใช่ไหมเนี่ยแล้วเวลาตัวโตเนี่ยไอ้พวกเต่ามึงไม่กลัวเหรอ นี่ขนาดกูยังกลัวตัวเองเลยนะเนี่ยตัวใหญ่ขึ้นตั้งสองเท่าอ่ะกูนึกว่าแมงกะพรุนแล้วตอนตัวโต แม่งมีเสียงตะดึงตะดึงแม่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่เลย แล้วก็ฝากถึง ไอ้พวกที่ชอบไปโมงอิดเล่นเนี่ย คือมึงเป็นอะไรวะฮะหมาที่บ้านไม่เล่นด้วยเหรอหรือแมวไม่กินข้าวอืม คือแบบว่า มึงชอบเห็นคนอื่นได้รับความเจ็บปวดใช่ไหมเนี่ยนี่กูโมงจน หัวกูล้านหมดแล้วเนี่ย ผมแม่งล่วงหนีหัวกูไปทั้งยวงทั้งหมดก็เป็นเพราะว่า ไอ้เจ้าหญิงหานั่นคนเดียวเลยดอกเอ้ย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ไอ้ไอ้เรื่องเสียงประกอบเนี่ยมันจะน่ากลัวไปหน่อยหรือเปล่าวะ ตืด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  ตืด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 เนี่ยน่ากลัวเปล่าวะขนาดกูยังกลัวเลยเนี่ย แล้วเด็กแม่งไม่กลัวกันตายห่าเลยหรือไงวะ อืม แล้วก็ไอ้เพลงตอนดำน้ำเนี่ยมันอะไรกันวะ ให้ความรู้สึกมันอยู่ในในทะเลเหรอ แต่คือมันอยู่ในน้ำอ่ะมึงจะได้ยินได้ยังไงวะ ไม่ได้มีความเป็นวิทยาศาสตร์เลย scientist อยู่ในน้ำเนี่ยเสียงมันเดินทางได้ยากกว่าในอากาศต้องสี่เท่าเลยนะเฮ้ยแต่ก็ยังว่าแหละช่างแม่งเหอะ คิดมากไปก็ปวดหำเอ้ยปวดหัวนี่ก็ออกทะเลมาเยอะแล้วเอาเป็นว่ากินเห็ดต่อดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปโมงอีกต่อก็แล้วกันโชคดี